สร้างป้าหรือ บ้านไออุ่น มีอาหารไหม
เขาส่งดอกไม้ทั่วเชียงรายอยู่แล้วค่ะแล้วก็จัด
อ๋อ
ในหมู่บ้านมีอะไรบ้างอ่ะ
อ๋อ
เจตนาก็คือให้คนแก่ๆมาขายของ
ตอนนี้เราอยู่ที่ ตรงป้ายอะ บ้านไออุ่น
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
ตอนนี้ถึงบ้านไออุ่น
เดี๋ยวถ่ายคลิป
ไปแล้ว
ของเล่นฟิล์มมากอ่ะ
ว้าว ไม่ได้มานานแล้วตั้งแต่
ทำไมขึ้นไปสั่งอะไรพี่เบมขึ้นไปดูสิใครกินอะไรกัน
โอ้ต้นนี้เอาออกหมดละแต่ก่อนเต็มนี่
เดี๋ยวขอถ่ายคลิปแป๊บนึง
ชอบที่นี่
ชอบไหม
ของเล่นของไม่ผม
เออ สวยจริงๆ ลูกจะกินอะไรอ่ะ สั่งป้าหรือ บ้านไออุ่น มีอาหารไหมคะ มีแต่น้ำ
ค่ะ
พี่เอาอะไรลูก
หนูมากอะไรบ้างตอนนี้
อุ้ยนี่มีแต่มีเค้กใช่ไหม
ค่ะมีเค้กกล้วยหอมค่ะ
เออ เอาเค้กกล้วยหอมนี่ก็ได้
มีเค้กกล้วยหอมแล้วก็มีอีกส่วนก็มีไข่กระทะค่ะ
ไข่กระทะ
เป็นแบบนี้
คืออะไร
เป็นแบบนี้ไงลูก อาหารเช้าเบรคฟาสต์ เอานะ
อืม
เอาไข่กระทะแล้วก็เค้กให้พ่อ เอา ชาเย็นไหมลูก
เอาชาเย็น
เอาชาเย็น
แบบนี้เลยนะคะแอร์
ดูจากในข่าวแล้วรู้สึกทำไมมันมีมะเขือเทศด้วย
ไม่อันนี้เป็นแครอทครับลูก ไม่ใส่ก็ได้
ถ้าเฟิร์มีมะเขือเทศนะ
หรือว่าเป็นไอ้นี่หรือเปล่า กุนเชียง ของไม่เอา เอามอคค่าแล้วก็เอาเอสเปรสโซ่เย็น แล้วก็ชาเย็น
มอคค่าเย็นนะคะ
ค่ะ
มอคค่าเย็นเอสเย็นไข่กระทะหนึ่งนะคะ
แล้วก็ชาเย็นแล้วก็ เค้ก
ชาเย็นค่ะ
เค้กหนึ่งค่ะ ไม่ได้มานานละ ตอนนั้นมันปิดเนาะ
พี่ยอมไข่กระทะหน่อยค่ะ
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะอยู่
อ่าฮะเพราะว่าพอดีมีสวนดอกอะค่ะพอมีสวนดอกก็เลยมีนักท่องเที่ยวมา
เออ สวนดอกนี้เป็นใครมาเช่าเหรอคะพี่
ของทีมค่ะทีมที่เขาส่งดอกไม้ทั่วเชียงรายอยู่แล้วค่ะแล้วก็จัด
อ๋อ
ในหมู่บ้านมีอะไรบ้างอ่ะแล้วก็เจตนาก็คือให้คนแก่ๆมาขายของปรากฏคนแก่ๆปิดแปลงมันหมด
อ๋อ เออ
คุณจบก็เลยสร้างร้างไว้อย่างนั้นแหละค่ะเพราะว่าคนแก่ๆจะมาสร้าง
อืม มันต้องมีคนมาเหมือนกับว่าขาย
ใช่มันจะได้เติมเต็มไงแล้วเราจะให้คนอื่นมาก็ไม่ได้เราตั้งใจว่าให้เขาอะมา
ใช่ อ๋อ น่าจะทำปีแรกหรือเปล่านะ
ปีแรกค่ะ
ลูกนั่งตรงไหนตรงนั้นเหรอ บ้านไออุ่น สั่งแล้ว สั่งเอสเย็นหรือเปล่าแล้วก็มีไข่กระทะให้ลูกชาเย็น ทำไมเป็นมอคค่าแล้วก็ไอ เค้ก ไม่มีอาหาร บ้านไออุ่น สวยมากเลยค่ะ ที่นี่จะเปิดก็ตอนช่วง หน้าหนาวใครขึ้นภูชี้ฟ้านะคะ ภูชี้ฟ้าไปทางโน้นค่ะ กลับบ้านแม่ไปทางนี้เดี๋ยวเราจะไป สวนดอกไม้กัน ร่มรื่นมาก อ๋อทำอยู่ในบ้านเขาเลย น่ารักดีเนาะ
มันอยู่ด้านเดียวกันนะ เดียวกัน
รู้จักกัน ตอนนี้เราได้มาแล้วนะกาแฟของคุณแม่ค่ะ คุณมี่ก็ได้มาแล้วนะคะ
ชาเย็นของฟิล์ม
ของคุณพ่อก็ได้แล้วนะคะ เค้กกล้วยหอมมันก็มี อะไรนะลูกไข่กระทะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ตรงมีป้ายอะ บ้านไออุ่น ทางขึ้นภูชี้ฟ้าค่ะ ข้างหลังคุณแม่จะเป็นสวนดอกไม้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงสวนดอกไม้ตรงนั้นนะเดี๋ยวขอกิน กาแฟแล้วก็ให้ฟิมี่กิน ไข่กระทะให้เสร็จก่อนค่อยไปนะคะ บาย ตรงนี้มาห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็น่ารักน่ารัก ไปเลยค่ะ
ประตูเขาทำไมอ่ะ ที่จริงอ่ะเขาต้องปิดแบบนี้ทุกอันแต่ว่ามีอันนึงยังไม่ได้ปิด
ไม่เป็นไร เอ้าจะได้ปิดประตูให้เขา
คนดีช่วยโลกอาสา
ฮะ
คนดีช่วยโลกอาสา
โอเคค่ะไป
สวนส้มมันมีอย่างฝรั่งนะนี่ถ่ายรูปก็
กินอะไร
ข้างล่าง
ตอนนี้เรา กาแฟมาแล้วนะคะ บ้านไออุ่น ทำอะไรลูก
อยู่น้ำ
อ๋อโอเคอุ้ยมีผักเต็มเลย น่ากินทั้งนั้น เห็นผักเขาน่ากิน พ่อจะไปไหมนี่
อร่อยนะแม่ ของแม่เนี่ยอร่อยนะ
เฮ้ยกาแฟ
มันคืออะไรนะแม่
ไปหาพ่อก่อน ไปปรึกษาพ่อก่อน
สาพอมาแล้ว
เพราะว่า
เขาบอกว่าไม่รู้ พ่อ
ดอยเอียนวิว อ๋อ เจ้าของเขาปลูกต้นไม้ขายอยู่แล้ว เขาก็เลยเอาต้นไม้มาลงไว้ตรงนี้ค่ะ ข้างหน้านี่เป็นอะไรชุมชน ค่าเข้า 20 บาท อ๋อ อันนี้ต้น ปริญญา จริงๆทำเป็นซุ้มนะตรงนี้ ก็มีคนนั่งเขาไม่กล้านั่งกัน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไม้มะ กะได้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ